เฮ็ดหยังให้ข้อยกิน
มา
เฮ็ดอิหยังล่ะน่ะ
มันยังเหลือไข่เนาะ
โอ้
หิวข้าวแล้วบ่
หิวแล้วเนาะบ่หิวสิมานั่งเฝ้าบ่
บ่มีแนวกินในของในตู้เย็นก็บ่มีเลยเด้
เจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกินบาดนี้
มันมีอย่างเดียวนี่ล่ะข้อยสิเฮ็ดให้เจ้ากิน
อิหยังอะ
เมนูเด็ด
อิหยัง
กับข้าวอิหยังก็บ่ได้ซื้อบ่ได้เฮ็ดอิหยังไว้เลยบ่มีแล้ว
เจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกินเมนู
มันเบิดเลยเด้
เออเบิดนั่นล่ะเจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกิน
มา
เฮ็ดอิหยังล่ะน่ะ
มันยังเหลือไข่เนาะ
โอ้ยไข่เจ้านี่นะ
เอาไข่ข่อยนี่ละเฮ็ดให้เจ้ากิน
โอ้
มันอยู่ไว้ก็บ่ได้ใช้งานจักเทื่อละเจ้าบ่อยากใช้งานมันเนาะ
โอ้ บ่ละว่าทอดไข่เจ้าให้ข้อยกิน มันจะกินได้บ่ละบาดนี่
ได้เอาจานมา
อือ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วเนาะบาดนี้เนาะ มันสิเบิดคักเนาะทอดไข่เจ้าของให้ผัวให้เมียกินบาด
มันก็ปานนั้นล่ะเนาะจักสิว่าจะได้เนาะ
หน่วยเดียวนี่ ทั่วมีสองหน่วย
มันก็มีสองหน่วยล่ะ
สองหน่วยก็ทอดติล่ะขนาดบ่ได้ใส่ไงก็เอามาทอดอีกติล่ะ โอ้
อิ่มแท้บ่นี่
เบิ่งให้ข้อยบายเบิ่งเบิ่ง
มีใบหยังอีก
เอ้าแต่ว่าเจ้าออกมาแล้วข้อยก็สิบายเบิ่งว่ามันยังบ่
เบิดสองหน่วยแล้วล่ะมันมีอยู่สองหน่วยเนาะผู้ใดมีสามสี่หน่วยเนาะมันก็มีสองหน่วยแหละ
<laughs> เอ้าข้อยก็อยากรู้เนาะ
จะเป็นบ้าบ่
มหาเจ้าพิสดารมีหลายหน่วย
มีสองหน่วยซ้ำนี่ล่ะ
โดย ออกไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบาดนี้อ้าว กำลังเห็นเจ้านี่ล่ะว่าเอาไข่เจ้ามาทอดให้ข้อยกิน
นี่ละเมนูสุดท้ายแล้วล่ะ
อือ ข้อยคือมาเมื่อยแรงแท้เนาะบาดนี้ เดี๋ยวไปกินต่อ มันสิเบิดอะไรตายอยากคักเนาะ
โอ้ยเนาะ ก็มีไว้ก็ใส่มันเป็นประโยชน์แล้วเนาะ
<laughs>
มีใคร บ่มีประโยชน์มันก็ซ้ำเก่าสิเฮ็ดให้มันมีประโยชน์แล้วเนาะ
มันสิกินยังหยังนอนบาดนี้ <laughs>
<laughs> สุดยอดแล้ว
ทอดให้มันสุกๆเลยเด้อ มันสิเค็ม
บ่เข้มบ่เข้มพอดี ก็แค่เข้ามาบัด
<laughs> ข้อยสละสิทธิ์ได้อยู่บ่เฒ่า
บ่ได้ น้อยน้อยได้สิได้กินไข่ข่อยนี่
โอ้ย
เนาะลูกเนาะ กินไข่ปลาป๋าก่อน
คือเป็นตะขี้เดียดฉบับ
นี
คอย
่
คอยสลัดซิดเดี๋ยวบ่
ร้อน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  ร้อนเด้อ
อร่อยไหมลูกไข่ปลาป๊าอร่อยไหมลูกอ๋ออร่อย
อ่า
วันหลังเอาไข่ลูกมาทอดบ้างนะ ลูกมีไหมลูกมีไหม
อร่อยอร่อยอร่อย เออ เดี๋ยวเขากันพี่น้อง
โอ
เอา
้
โอ
น้ำเยิ้มเลยอ่ะ
้ ไข่ปลาป๋าอร่อยเลย
เยิ้มเลยอ่ะไข่ปลาป๊าเยิ้มเลยอ่ะ
เออ
อร่อยไหมลูก อื
เออแซ่บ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 
ม สุดยอดเลยใช่ไหม
มาเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องใครอยากซิมไข่ผัวข่อยมาเด้อ
อื้อหือแซ่บแซ่บ